ความรู้เรื่องไพ่ ทำไมไพ่สำรับหนึ่งมี ห้าสิบสอง ใบ และความหมายบนรูปหน้าไพ่ ไม่เคยสังเกตไพ่ ความรู้ใหม่ ท่านรู้เรื่องความหมายของไพ่ป๊อกกันบ้างหรือไม่ ความรู้เรื่องไพ่ว่าทำไมไพ่สำรับหนึ่งมี ห้าสิบสอง ใบ และความหมาย บนรูปหน้าไพ่ ใครอยากรู้คำเฉลยบ้าง ไพ่หนึ่งสำรับหมายถึงหนึ่งปี จำนวนไพ่ห้าสิบสอง ใบ จะหมายถึงจำนวนสัปดาห์ในหนึ่งปี ไพ่ห้าสิบสอง ใบ จะแบ่งออกเป็นสี่ชุดชุดละสิบสาม ใบ หมายถึงข้างขึ้นข้างแรม ผลรวมจำนวนแต้มบนหน้าไพ่ทั้งห้าสิบสอง ใบ จะเท่ากับสามร้อยหกสิบสี่ แต้ม โดยแจ็คเท่ากับสิบเอ็ด ควีนเท่ากับสิบสอง คิงเท่ากับสิบสาม และไพ่โจ๊กเกอร์ใบแรกจะแทนหนึ่งแต้ม รวมแล้วจะได้สามร้อยหกสิบห้า แต้ม ซึ่งเท่ากับจำนวนวันในหนึ่งปี ส่วนโจ๊กเกอร์ใบที่สองจะแทนปีอธิกสุรทิน ที่เดือนกุมภาพันธ์มี ยี่สิบเก้า วัน ในหนึ่งสำรับจะประกอบด้วยไพ่สีแดงจำนวน ยี่สิบหก ใบ และไพ่สีดำอีกจำนวน ยี่สิบหก ใบ ซึ่งมีความหมายว่าโลกถูกแบ่งออกเป็นสองส่วน คือส่วนที่ได้รับแสงจากดวงอาทิตย์ และส่วนที่ไม่ได้รับแสงจากดวงอาทิตย์ โดยไพ่สีแดงหมายถึงโลกฝั่งตะวันออก ส่วนไพ่สีดำหมายถึงโลกฝั่งตะวันตก ไพ่แจ็ค ควีนและคิง จะแทนธรรมชาติของมนุษย์ โดยแจ็คหมายถึงชายหนุ่ม คิงหมายถึงชายสูงวัย ควีนจะหมายถึงหญิงสาว ดอกจิก ข้าวหลามตัด โพแดง โพดำ จะแทนสี่สิ่งที่มีสำคัญในชีวิตคนเรา โดย ดอกจิก หมายถึงความรู้ ข้าวหลามตัด หมายถึงเงินทอง ทรัพย์สมบัติ โพแดง หมายถึงความรัก โพดำ หมายถึงความตาย แจ็คดอกจิก จะหันหลังให้ดอกจิก ส่วนคิงดอกจิก จะหันข้างให้ นั่นก็แปลว่าในวัยเด็กนั้นจะไม่ค่อยชอบศึกษาหาความรู้ แต่จะชอบการเที่ยวเล่นมากกว่า แต่พอโตขึ้นก็หันมาให้ความสำคัญในการหาความรู้มากขึ้น แจ็คข้าวหลามตัดจะหันข้างให้ข้าวหลามตัด ส่วนคิงข้าวหลามตัดจะจ้องมองไปที่ข้าวหลามตัดตรงๆ ซึ่งก็หมายถึง คนเมื่ออยู่ในวัยหนุ่มจะไม่สนใจสะสมทรัพย์สมบัติเก็บออมเงินทอง คือยังใช้จ่ายเงินตามใจตัวเอง หาได้มากก็ใช้มาก แต่พออายุมากขึ้นก็เริ่มรู้จักวางแผนการใช้เงิน เนื่องมาจากมีความรับผิดชอบมากขึ้น แจ็คโพแดงจะหันหน้ามองไปที่โพแดง ส่วนคิงจะหันมองเพียงข้าง หมายถึงเมื่อวัยหนุ่ม คนเราจะสนใจในเรื่องของความรักใคร่มาก เป็นพิเศษ เมื่ออายุมากขึ้น ความสนใจเรื่องนี้ก็จะน้อยลง แต่ไปให้ความสนใจในเรื่องอื่นแทน เช่น หน้าที่การงาน หรือเงินทองทรัพย์สมบัติไพ่โพธิ์ดำเป็นเพียงอย่างเดียวที่ทั้งแจ็ค ควีนและคิงหันหลังให้ทั้งหมด เปรียบได้กับคนที่ไม่ว่าจะเป็นหญิง หรือชาย ทั้งแก่และหนุ่มสาว ต่างก็ไม่มีใครอยากตาย กลัวความตายกันทั้งนั้น